สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูจุลลักษณ์แพทย์เพียรหรือว่าครูลูกศรนะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะเรียนรู้เทคนิคการสร้างภาพกราฟิกนะคะ แนว ISOMETRIC นะคะ แบบง่ายๆ ในคลิปนี้ค่ะเราจะเริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจกับคำว่า ISOMETRIC มันคืออะไร แล้วก็วิธีสร้าง ISOMETRIC Grid นะคะใน Adobe Illustrator นะคะ และเทคนิคที่จะช่วยทำให้ภาพของทุกๆคนเนี่ยดูสวยงามแล้วก็มีมิติแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ รับรองว่าเนื้อหาในวันนี้นะคะ เข้าใจง่ายแล้วก็ทำตามได้อย่างแน่นอนค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มสร้างภาพกราฟิกสวยๆกันเลยค่ะ คำว่า isometric เนี่ยมันเป็นภาษากรีกนะคะคำว่า iso เนี่ยแปลว่าเท่ากันหรือเหมือนกันนะคะ และคำว่า metric เองเนี่ยหมายถึงหน่วยการวัดนะคะ เมื่อนำทั้งสองคำมารวมกันก็จะกลายเป็นคำว่า isometric นั่นเอง ทีนี้ความหมายของ isometric เนี่ยก็จะหมายถึงการมองวัตถุในแบบสามมิติ โดยมีลักษณะที่เด่นชัดก็คือการใช้มุมมองที่มันสมมาตรกัน แล้วก็ไม่มีการลดทอนของขนาดก็คือมุมแบบ perspective เพื่อให้ทุกด้านของวัตถุเนี่ยดูเป็นสัดส่วนที่มันชัดเจนแล้วก็เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยภาพ isometric เนี่ยจึงเป็นภาพสามมิติที่เขียนง่าย มีมุมเอียงและสัดส่วนที่มันแน่นอน ภาพ isometric นี้จะแสดงให้เห็นถึงด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะคะ โดยขอบของงานเนี่ยจะตั้งตรงขึ้นในแนวดิ่ง ซึ่งจะได้ภาพด้านข้างเนี่ยเอียงทำมุม สามสิบ องศากับแนวระดับเท่ากันทั้งสองด้านค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราเปิดหน้ากระดาษนะคะ ตอนนี้เราใช้หน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะ เลือกเป็น อาร์ จี บี Color นะคะ แล้วก็ครูเลือกโทนสีที่จะมาใช้ในงานนะคะ ครูก็สร้างโทนสีไว้ข้างบนตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะครูก็จะเปิด layer ใหม่ขึ้นมาก่อน เพื่อที่ layer นี้จะเป็น layer สำหรับการสร้าง grid isometric โดยเฉพาะนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราจะใช้เครื่องมือ Line Segment Tool ตัวนี้ในการสร้างเส้นนะคะก่อน เส้นตั้งแนวดิ่ง เราจะใช้เป็นสีดำก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะลากเส้นนะคะจากด้านบนของขอบกระดาษจนถึงด้านล่างของขอบกระดาษเลยแบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้ลูกศรสีดำหรือว่าเครื่องมือ selection นั่นเองนะคะในการ copy วิธีการ copy ง่ายๆของครูก็คือการกด alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็ใช้เมาส์นะคะ คลิกซ้ายลากออกมา แล้วก็กด shift ค้างเอาไว้ด้วยเพื่อให้การ copy ของเรามันออกมาแล้วมันได้ระยะแล้วก็ขนานกัน นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะ Copy เส้นตัวนี้ให้เต็มหน้ากระดาษของเราเลย เราจะใช้คีย์ลัดอีกอันหนึ่งก็คือการกด Ctrl D dog นะคะ กดแบบนี้ค้างไว้เลย มันจะทำการ Copy ในระยะที่มันเท่าๆกันจนถึงขอบกระดาษแล้วเราก็ปล่อย Ctrl D dog ของเราออกแค่นี้ จากนั้นค่ะ เราก็ทำการคุมเส้นที่เราสร้างเอาไว้เนาะ แล้วก็กรุ๊ปมันเอาไว้ด้วยการกดคีย์ลัด Ctrl G นะคะ แบบนี้ ค่ะ เมื่อเรากรุ๊ปเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการหมุนเส้นที่เราสร้างเอาไว้นะคะ โดยการคลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือกที่ Transform แล้วก็เลือกที่ Reflect จากนั้นเลือกที่ Angle นะคะ ให้เราพิมพ์ไปที่ หกสิบ องศาค่ะ จากนั้นกดคำว่า Copy ปึ๊บ เราจะได้มุมเอียงแบบนี้ ทีนี้เราจะเอาเส้นที่เป็นมุมเอียงด้านขวาเนี่ย พลิกกลับมาเป็นด้านซ้าย แล้วก็ใช้วิธีการคลิกขวาเหมือนเดิม Transform แล้วก็ Reflect ค่ะ แต่รอบนี้เราจะเลือกเป็น vertical นะคะ แล้วก็กด Copy ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เส้นกริดนะคะ แบบ isometric แล้วค่ะ เส้นของเราเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แล้วก็หนาจนเกินไปใช่ค่ะ ใช่ไหมนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการคุมทั้งหมดแล้วก็กดกรุ๊ปมันไว้ก่อน แล้วจากนั้นเราก็ปรับขนาดของ stroke ของเส้นเนี่ยให้เหลือสัก ศูนย์จุดสองห้า นะคะ แล้วก็ปรับสีเส้น จะได้ดูสบายตานิดนึงนะคะ ให้เป็นสีฟ้าก็ได้แบบนี้เนาะ อันนี้เราก็จะได้เส้น กริดนะคะของเราแล้ว สำหรับของบางคนถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเส้นกริดที่เราทำเนี่ยมันดูขนาดเล็กเกินไปนะคะ เราก็สามารถขยายนะคะให้มันเต็มหน้ากระดาษของเราแบบนี้ได้เลย เมื่อเราพอใจกับเส้นกริดของเราแล้ว เราก็จะไปกดล็อกนะคะ ที่ layer ที่สองของเราที่เป็นเส้นกริดเพื่อที่เราสามารถจะทำงานนะคะตรงนี้ได้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก่อนที่เราจะสร้างตึกกันนะคะ เราก็จะมาตั้งค่าก่อนนะคะ ไปที่เมนูบาร์ค่ะ เลือกที่ View นะคะ แล้วก็มาเช็คอีกทีค่ะว่าเราได้กดติ๊กนะคะคำว่า Smart Guide แล้วหรือยังนะคะ แล้วก็ Snap นะคะ to point นะคะ ถ้าเรา snap เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำการสร้างอาคารของเรากันดีกว่า ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวครูจะขอเปิด layer อีกหนึ่ง layer นะคะ ในการสร้างตัวอาคารของเรา ก่อนอื่นเลยครูก็จะซูมเข้าไปเนาะ แล้วก็จะทำพื้นที่ที่เป็นพื้นก่อนนะคะ เป็นการกำหนดขอบพื้นที่ว่าเราจะสร้างเท่าไหร่ดี วิธีการก็คือเราจะ วาดนะคะ โดยใช้เครื่องมือ Pen Tool นะคะ แต่เราไม่ต้องไปดึงเครื่องมือ Pen Tool ให้เกิดเส้นโค้ง เราแค่ใช้วิธีการคลิกคลิกคลิกขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูจะเริ่มจาก จุดนี้แล้วกัน จุดด้านซ้ายนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสี ให้นักเรียนเห็นนิดหนึ่งเป็นสีแดง อ่ะ ทุกครั้งนะคะ เราจะเริ่มจากจุด ที่เขาเป็นเส้นที่มันตัดกัน เนาะ นี้แล้วเราก็จะเลื่อน ขนานไปกับเส้น เส้นไกด์ที่สร้างเอาไว้ นะ จะเป็นเส้นนี้ กว้าง ประมาณนี้นะคะ เห็นสังเกตนะคะ เส้นที่ครูสร้างขึ้นเนี่ย มันจะขนานกับเส้นกริดที่เราสร้างไว้ตั้งแต่แรกเลย พยายามหาเส้นที่มันขนานกันนะคะ อ่ะ ลองใส่สีขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวครู แก้ เส้นกริดให้มันมีความสีบางๆขึ้นนิดนึงก่อนจะได้ไม่แสบตา อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้พื้นที่ในการสร้างอาคารของเราแหละ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะสร้างด้านซ้ายของอาคารขึ้นมาก่อน เนาะ ขั้นตอนแรกเราจะสร้างด้านข้างของอาคารกัน นะคะ เริ่มจุดที่มัน ตัดกันนะคะ แล้วก็เลือกเส้นให้มันขนาน เนาะ อันนี้ก็จะได้ ด้านข้าง ของอาคาร แล้วก็สามารถกำหนดความสูงได้ว่าเราอยากได้อาคารสูงประมาณเท่าไหร่ อ่า อย่างนี้เส้นไม่ขนานกัน ต่อไปทางนี้ อ๋อ อันนี้อยู่คนละ layer นะคะ นี้ได้ด้านข้างแล้ว ก็เรามาวาดในส่วนของด้านหน้ากัน นะคะ นักเรียนสามารถกำหนดได้เลยว่าเราอยากได้กว้างได้สูงเท่าไหร่ เราจะคิดเป็นจำนวนช่องละกัน ทีนี้ครูอยากให้ด้านซ้ายกับด้านขวานี่มีความห่างเท่าๆกัน ห้าช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วิธีแก้ก็คือเราใช้ลูกศรสีขาวเนาะ หรือว่า Direct Selection Tool ในการขยับจุด อ่า อย่างนี้ขึ้นไป แล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีโทนที่มันเข้มขึ้น เพื่อที่จะได้เห็นว่า เป็นมิตินะคะของ isometric ทีนี้ก็เหลือบนหลังคานะคะ ดาดฟ้าของเรา แค่นี้เราก็จะได้เห็นเป็นรูปทรงของสี่เหลี่ยมนะคะ ผืนผ้าในลักษณะ isometric หรือว่าสามด้าน เราจะเห็นด้านข้างเนาะ เหมือนตอนที่อธิบายตอนแรกด้านข้างทั้งสองด้านแล้วก็ด้านบนนะคะ ทำมุม สามสิบ องศาเท่าๆกัน นะคะ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวครูจะขอเติมรายละเอียด ในส่วนของอาคารของเราเนาะว่าจะทำยังไงได้บ้าง ค่ะ ก็เราก็จะได้ตัวอาคารประมาณนี้เนาะตามที่เราออกแบบ ทีนี้เดี๋ยวครูขอใส่รายละเอียดของตัวอาคารเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะ อย่างเช่น ความลึกของตัวหน้าต่างเนาะให้มันลึกเข้าไปนิดนึงจะได้ดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะ อ่าเราก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเติมทางเดินเท้าอีกสักนิดนึงละกัน อ่ะ เอาละค่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอปิดตาเส้นไกด์ของเราปึ๊บ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้อาคารในรูปแบบ isometric แล้วล่ะค่ะ isometric เนี่ย ประโยชน์ของการใช้งานอ่ะ มันก็คือ หนึ่งแน่นอนก็คือการสร้างภาพสามมิติใช่ไหมคะ แล้วก็เราสามารถทำให้ภาพสามมิติเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วก็รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพอาคาร วาดเมืองหรือว่าวัตถุต่างๆ อาจจะเป็นของกินของใช้หรือว่าในภายในห้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันสามารถออกแบบเกมแล้วก็แอนิเมชันได้ในรูปแบบ isometric หรือเราจะทำเป็นภาพกราฟิกก็ได้เพื่อเอาไปสร้างเป็นไอคอนเป็นแผงผังหรือว่าอินโฟกราฟิกนะคะ ที่จะให้ความรู้สึกถึงความสนุกสนานในเชิงของสามมิติ แล้วมันก็บ่งบอกถึง รูปลักษณ์ได้ชัดเจน แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะ เราจะใช้ สีและเงานะคะ ในการช่วยเพิ่มมิติและก็ความลึกให้กับภาพทำให้ภาพเนี่ยมันดูชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนอย่างอย่างที่คุณครูได้ทำนะคะ เราได้สร้างมิติของภาพด้วยการใช้โทนสีนะคะ ให้มันเกิดความลึกนะคะ ความตื้นนะคะ ให้มันดูหลอกตานะคะ ว่าภาพจากภาพสองมิติที่เราทำเนี่ยมันกลายเป็นสามมิติได้ยังไง เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคนิคการสร้างภาพ isometric ที่เราได้เรียนรู้กันวันนี้ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคดีๆในคลิปถัดไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย